วันนี้ก็พามาดูการยิงปืนภายใต้สภาวะแรงกดดันนะครับ วันนี้ก็มาเป็นตัวอย่าง เปิดฟลอร์ให้เขา ผมชอบมากเลยการยิงปืนแบบนี้ มันท้าทายความสามารถตัวเอง แล้วก็ทักษะการใช้อาวุธที่เรามี บวกกับ คนดู บวกกับโดนเสียงกดดัน แล้วก็เวลาที่มาจับบวกกับเป้า แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ เข้าช่องนี้เข้าช่องนั้น เปลี่ยนซองตรงนั้นนู่นนี่นั่น มาถึงก็ใส่ซองเลยครับ ป้าบ เล็งปุ๊บมืดตึ๊บ ลืมเปิดดอทครับท่านผู้ชม ต่อให้ก่อนเลย ต่อเวลาให้ก่อนเลย จริงๆช่องที่2เนี่ยควรจะสลับไหล่นะครับ เป็นด้านซ้ายแล้วก็ยิงด้วยตาที่ไม่ถนัด แต่พอดีก็ยอมรับเลยว่าการสลับไหล่แล้วยิงด้านซ้ายนี่ไม่ค่อยได้ยิง ส่วนตัวแล้วผมถนัดขวา ก็ไปโฟกัสแต่ด้านขวาอย่างเดียว จริงๆควรจะสลับไหล่ก็ต้องเป็นทักษะที่ต้องพัฒนาเพิ่มพูนต่อไป ยิงเสร็จก็เปลี่ยนซองครับ ซองละ10 นัด มาจุดที่2ก็ตามเลขครับ ไล่ เนี่ยครับ มันเป็นการได้ใช้ ทักษะการใช้วุธ เพราะเราวิ่งมาแล้วอะดรีนาลีนหลั่งเหนื่อยด้วย ปากสั่นด้วย ในการคุมลมหายใจ แล้วก็ต้องทำตาม กฎกติกาที่เขาวางไว้ แต่ละช่องยิงยังไงยังไง มัน ท้าทาย ร่างกายตัวเองฮะ วันนี้ก็มาจุดสุดท้ายครับ การยิงผ่าน barricade นะฮะก็คือหลังที่กำบังนะครับ ก็มันจะมีที่กำบัง ในมุมต่างๆ ให้เราหาจุดยิง เพื่อให้กระสุนเข้าเป้า ชอบครับชอบยิงแบบนี้มันท้าทายตัวเองนี่พอเรายิงแล้วเราจะเห็นข้อผิดพลาดตัวเองว่าโอเค เราเปลี่ยนซองไม่ดี หรือว่าเราบรรจุไม่ดี มันก็จะได้ไปแก้ไขต่อไปครับ